สวัสดีครับทุกท่านนะครับ เราหลังจากที่กลับมาจากตลาดนะครับ เราก็เอาแมสมา ฆ่าเชื้อ แบบนี้นะครับ วางไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับพลิกกลับไปกลับมา แล้วก็ของพัสดุที่เขาส่งมาจาก จีนหรือว่า ไปรษณีย์นะครับ ที่มีการขนส่งเราก็เอามาฆ่าเชื้อ ครับแม้แต่ขนมนะครับ ถุงขนม อันนี้บลาดสตาร์เตอร์ ถุงขนมถุงใส่กล้วยนะครับ เราก็เอามาวางนะครับ ให้อยู่ในรัศมีของแสง นะครับ แสงตัวนี้แสงแรงนี่เห็ด นะครับ อันนี้นานแล้ว เอาออกได้แล้วกลิ่นเหม็น กลิ่นออกมาเหมือนกับเราตากผ้ากลางแดดนะครับ เหมือนเอาผ้าปูที่นอนไปตากแดด กลิ่นเดียวกันเลย นะครับนี่กุญแจ อุปกรณ์ กลิ่นเหมือนผ้าห่มตากแดดอะ กลิ่นหมอนตากแดดเลย นะครับ แสง UVC นะครับตัวนี้ แสง UVC อันนี้ก็ใช้ได้แล้ว เอาไปได้แล้ว เกิน2 นาทีแล้ว เนี่ยร้อน แสง UVC ผ้าเสื้อผ้าที่ใส่นะครับ เราก็ถอด ฆ่าไปเลยนะครับ ฆ่าเชื้อ ตัวนี้แสงจะเป็นแสงที่ใช้ในห้องทดลองนะครับ ห้องแลบ เราเอามาใช้ในการฆ่าเชื้อแต่ไม่ควรจะส่องโดยตรง กับคนนะครับ เพราะว่าถ้าโดนสายตาโดนตาก็ไม่ดีนะครับ อักเสบได้เนื้อหนังผิวหนังอาจจะอักเสบ แต่ใช้แบบเพื่อ การ กันได้ เกือบ 100% นะครับโดยไม่เปียกหลังจากที่พ่นยาฆ่าเชื้อแล้วก็มาโดนแสงฆ่าเชื้อ ล้างมือใส่แมสให้เรียบร้อย อันนี้ก็ฆ่าเชื้อที่แมสได้นะครับถ้ามันมีเชื้อติดมา ที่แมส มาร์ค แล้วก็ฆ่า นะครับ ตัวหลอดนี่เป็น หลอดฟลูออเรสเซนต์นะครับ ใช้บลาด ธรรมดา นะครับ นี่ครับแสงลำแสงจะเป็นแบบนี้นะครับ คลื่นความถี่ของ แสง UV นะครับ คลื่นความถี่ UV จะทำงานแบบนี้ ก็ หลังจากที่เราใช้มาปีกว่าแล้วนะครับเราก็ยังใช้อยู่นะครับก็ เพื่อเพิ่มความปลอดภัย แล้วก็เพื่อความมั่นใจนะครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับเราก็จะผลิตตัวใหม่ๆออกมาอีกนะครับ